โอ้ยตอนนี้ข่าวร้อนแรงนะคะ จะอะไรไปไม่ได้ในวงการบันเทิงนั่นก็คือข่าวของพลอยเฌอมาลย์ค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะ ทางด้านของพลอยเฌอมาลย์เขาก็ปล่อยภาพของโต้งทูพีผ่าน IG Story แต่ที่เด็ดๆก็คือคำพูดแต่ละคำนะคะ แคปชั่นแต่ละคำในภาพนะคะ ร้อนแรงแบบสุดๆ คุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเผือกขาเมาส์ก็มีการจับโยงภาพดังกล่าวนะคะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับสาวมายด์ที่เคยมีประเด็นดราม่ากับโตโน่หรือเปล่า งานนี้สาวมายด์เองก็เคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ มีการอัพภาพ IG Story หลายคนไปส่องดูก็นึกว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นคนโต้งทูพีหรือไม่นะคะ จนสาวมายด์เองจะต้องออกมาโพสต์แคปชั่นเด็ดๆเกิดขึ้น ส่วนจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันดูค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าแฟนๆต่างเป็นห่วงพลอยเฌอมาลย์ค่ะหลังร่างกายดูซูบผอมไปหลายกิโลกระทั่งพลอยเฌอมาลย์ก็มาให้สัมภาษณ์สื่อถึงสถานะหัวใจกับแฟนหนุ่มโต้งทูพีที่หลายคนเป็นห่วงค่ะ
สบายดีค่ะ
คุณบอยรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะถามอะไร เออเอาที่คุณบอยสะดวกตอบ
ค่ะ ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
สบายดีค่ะ
พลอยรู้ใช่ไหม
พลอยทราบดีค่ะพลอยทราบดี
เพราะหลายคนเป็นห่วงเราในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบ เรา ผอมลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยว
ถามพี่สักหน่อย
ทำไมเงี่ยหูฟังเลยล่ะ
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วก็เลย
ก็อยากจะพูดว่าไม่ happy ค่ะแต่เราพลอย happy ค่ะ
คุณพลอย ก็เก่งกับคุณพลอยเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่ก็หลายอ่ะถามตรงไหนคนก็แบบว่าตอนนี้ status เราเป็นยังไงบ้างกับหัวใจเรานะของพลอยเอง มันโอเคไหมกับชีวิตนะวันนี้เราอ่ะ
ฮะ
คุณพลอยโอเคกับชีวิตเราใช่ไหมครับวันนี้ โอเคแล้วใช่ไหม ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงเรา
ค่ะ
เราสัญญาว่าเราจะไม่ต้องทำให้ทุกคนเป็นห่วง เพราะคุณบอยเข้าใจไหมว่าในไอจีคนเข้าไปเมนเราเป็นห่วงเราตลอดเวลาเลย
ก็เข้าใจค่ะก็ขอโทษด้วยที่ ไม่ต้องขอโทษดิขอบคุณ
ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ
เราไม่ได้ปิด โอ้ยอย่าทำให้เราสรวนสิ
จะขอโทษทำไมวะ
แต่ขอบคุณยังไงเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเรากับ
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ได้รับรู้ถึงความห่วงใยของทุกคนนะคะเพราะว่าแบบทุกคนก็จะทราบดีว่าพลอยเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเวลาเราแบบ นิ่งหายไปใน Instagram หรือ Social Media หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าพลอยเป็นคนแบบ แบบเขาคงรู้ว่าพลอยจะแบบมีความกังวลหรือว่าไม่สบายใจอะไรบ้างก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะ รับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงแล้วก็ความหวังดีของทุกๆคนนะคะพลอยก็ จะพยายามเอาความหวังดีของทุกๆคนนั้นมาเป็นพลังบวกแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน TikTok เชอร์มาน FC ก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปพลอยและโต้งทูพีพร้อมแคปชั่นว่าจบกันอย่างสมบูรณ์ในปี 68ล่าสุดค่ะก็มีเรื่องให้เผือกกันอีกแล้วนะคะ เมื่อพลอยเฌอมาลย์ได้โพสต์ IG Story ฟาดสุดแรงเลยค่ะ ถึงอดีตคนเคยรักอย่างโต้งทูพีด้วยประโยคที่อ่านแล้วสะดุ้งเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม แรปเปอร์กะจุดๆๆเอาไปทั่วมั่วได้สลับวัน Next HIV Bitch กะจุดๆๆเสียงสูง หน้าบวกอีโมจิรูปหอยเป็นต้นค่ะ และแน่นอนว่าขาเผือกขาเมาก็จับโยงกันไปมา และหวยก็ไปออกที่สาวมายด์ สาวที่เพิ่งจะมีประเด็นดราม่ากับโตโน่ไปนะคะ โดยสาวมายด์ก่อนหน้านี้ได้ลง IG Story ไปทานอาหารญี่ปุ่น และเห็นแขนและมือผู้ชาย ก็ทำชาวเน็ตจับโยงว่าเป็นแขนของโต้งทูพีแน่ๆ งานนี้สาวมายด์ก็ไม่รอช้าค่ะ ดับฝันพวกขาเผือก โดยเธอได้โพสต์ IG Story ว่าไม่เกี่ยวกับฉันจ้า ไปนอนกันได้แล้วจ้า หลังจากนั้นก็โพสต์ภาพว่า Good Night ค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่ลบสตอรี่ตั้งแต่แรกก็ไม่มีใครเขาจับโยงหรอก ลบสตอรี่ทำไม มีความมั่น สวยค่ะ ตบหน้าพวกเสร่อชอบโยงเก่ง ขณะที่ทนายนิด้าก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเอาไว้ว่าคำว่ากะหรี่ซึ่งมีความหมายว่าหญิงโสเภณีมักเอามาด่าคนที่เอาไม่เลือกซ้ำซ้อนทางเพศอยู่บ่อยๆแม้จะยังไม่เคยมีคำพิพากษาฎีกาว่าด่าผู้ชายผลจะเป็นอย่างไรแต่การพิจารณาว่าข้อความใดจะเป็นความผิดหรือไม่พิจารณาจากบุคคลที่3ว่ามองผู้ถูกด่าว่าอย่างไรรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชังจากคำพูดดังกล่าวหรือไม่ต่างหากคือประการสำคัญในขณะที่ส่วนตัวนั้นมองในเรื่องนี้ว่าการนำคำว่ากะหรี่มาด่าผู้ชายสามารถทำให้ผู้ถูกด่าเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังได้ในทำนองว่าเอาไม่เลือกซ้ำซ้อนเปรียบได้ดังคำคนค้าประเวณีอันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้อยู่ดีดังนั้นไม่แนะนำให้นำคำดังกล่าวมาด่าไม่ว่าจะหญิงหรือชายแต่ถ้าอยากท้าทายอยากเทสระบบว่ากะหรี่ด่าชายได้ไม่ผิดก็ลองดูค่ะทนายนิด้ารับว่าความทั่วราชอาณาจักร
งานนี้สาวมายก็ออกตัวแรงเลยนะคะ เขียนแคปชั่นบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตนเองเลยนะ ไปนอนกันได้แล้ว ก็ทำให้ขาเผือกขาเมาส์ก็สลายตัวกันไปเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านะคะ มีคนจับจ้องไปที่เธอ เนื่องจากเธอนั้นได้โพสต์ภาพผู้ชายคนหนึ่งแล้วแขนมีลักษณะคล้ายกับโต้งทูพีนะคะ แล้วเธอก็ลบภาพ IG Story นั้นก็ทำให้คนเนี่ยมีการจับโยงกันเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม แต่ต่อจากนี้ต่อไปก็คงไปดูความเคลื่อนไหวที่ทางด้านของคุณพลอยเฌอมาลย์แล้วก็โต้งทูพีอีกทีหนึ่งว่าจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันถ้าจะจบกันไปแล้วก็ขอให้จบกันด้วยดีค่ะ